ดูเขาทำอะไรกัน <laughs> น้องเล็กจัดการมัน ดู เอาแล้ว เจอเจ้าถิ่นแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> เออ เออ นู่นอีกตัวอยู่ข้างบนเมือง เออ อยู่บนต้นไม้ หลบอยู่บนต้นไม้ ยัง ขางฟูเลยทีนี้ เออ มาแล้ว เนี่ยน้องเล็ก น้องเล็ก นู่นนะ อยู่บนต้นไม้นู่น อยู่บนต้นมะม่วง ดูครับมะม่วง ม่วงลูกดกมากเลย น้องเล็ก ทำอะไรอ่ะ น้องเล็กทำอะไร ไม่กล้าลงมา <laughs> ไม่กล้าลงมาเลยเป็นไงอ่ะ เจอน้องเล็ก นี่ หืม นั่งอยู่บนนั้นเลย ไม่ต้องลงมา ลงมามึงเสร็จแน่ <laughs> เออ เนี่ย เจอนักเลงขาโจครับ ไอ้ นั่นไง ไอ้เป๋ ไอ้น้องเล็กมัน ไล่อยู่ ทำซ่อนตัว ดู จะทำไงต่อ เออ นั่งเฝ้าเลย <laughs> เออ นั่งเฝ้าเลยเป็นไงล่ะ เออ ลงมาไม่ได้แล้วมึงอ่ะ ข้ามถิ่นมา เจอเจ้าถิ่นนั่งเฝ้าเลย เจ้าถิ่นนั่งเฝ้า มาแล้วลง